ที่ที่ไปไหว้ศาลเจ้าหญิงไอ่คำเหรอคะ จริงๆอ่ะใส่ชุดไทยบ่อยมากช่วงนี้ก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นงานไหนแต่จริงๆก็จะมีทั้งไปไหว้ศาลเจ้าหญิงไอ่คำด้วยเพราะว่าเราเองต้องเล่นละครเป็นเจ้าหญิงไอ่คำก็เลยไปไหว้แบบบอกท่านก่อนว่าจะเล่นเป็นท่านนะอันนี้เป็นแบบว่าคลิปที่ลงไปตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนจะเริ่มถ่ายทำแล้วก็มีที่ไปรำบวงสรวงหลังจากที่ถ่ายละครทุกอย่างจบแล้วก็ก่อนจะ on air อันเนี้ยไปรำเองที่อุดรค่ะ จริงๆอ่ะที่ทำทุกอย่างเพื่อความสบายใจของตัวเองล้วนๆเลยอะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเรามีโอกาสเราก็อยากจะรำถวายท่านแล้วก็คือเหมือนปีหนึ่งมีวันหนึ่งที่ต้องเป็นวันรำถวายบวงสรวงเดียก็ล็อกวันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่ายี่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยตั้งใจแล้วว่าจะไปถวายเพื่อรำให้กับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่ทำตามความตั้งใจเพราะว่าละครจะออนก็อยากที่จะทำอะไรสักหน่อยให้รู้สึกสบายใจแล้วก็ได้ทำให้ท่านด้วยทำถวายด้วยใช่เราก็มีความเชื่อเพราะว่าเรารับละครที่เป็นตำนานของทางภาคอีสานเราก็ต้องมีความเชื่อแบบแน่ๆแล้วก็ อืมการที่แบบไหว้ท่านก่อนหรือบอกกล่าวอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ที่ควรจะทำ ครั้งแรกที่ไปเลยอะค่ะก็บอกว่าแบบเฮ้ยหนูแบบชื่ออะไรแบบเป็นลูกหลานคนอุดรนะหนูกำลังจะรับบทเป็นนางไอ่คำในเรื่องผาแดงนางไอ่รับบทเป็นท่านก็ขอให้ท่านแบบว่าทำให้ทุกอย่างราบรื่นอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่อยากจะให้ ให้เราแสดงออกมายังไงก็ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามที่ท่านหวังเอาไว้แล้วเราก็ขอขมาถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่แบบผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องปกติเลยค่ะก็ขอพรแล้วก็ขอขมาอันนั้นน่ะต้องกลับไปแน่ๆถึงแบบไม่ได้ขอเลยเพราะรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นเรื่องราวของท่านที่เราได้มีโอกาสถ่ายทอดอะค่ะถ้ามันประสบความสำเร็จจริงๆอะเราตั้งใจจะกลับไปอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นความผูกพันไปแล้วได้เล่นเป็นท่านด้วยมันก็เหมือนเป็นความทรงจำดีๆในชีวิตครั้งหนึ่งของนักแสดงที่ได้มีโอกาสเล่นละครเกี่ยวกับตำนานของบ้านเกิดตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช่ครั้งแรกอะไปไปไปบอกกล่าวก็คือว่าแวะไปกราบปกติแล้วก็ครั้งที่สองเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาคือไปรำถวายราบรื่นจริงๆอะฝนตกแล้วพอจะรำปุ๊บฝนหยุดก็รู้สึกว่าทุกอย่างราบรื่นเหมือนแบบดีจังเลยตอนแรกก็ลุ้นมากตอนขับรถไปว่าแบบโอ๊ยตายแล้วนั่งเครื่องจากกรุงเทพแต่งองค์ชุดทุกอย่างนะคือนั่งเครื่องไปนะคะจากกรุงเทพตื่นมาแต่งหน้าตีสอง เพื่อไปรำถวายชุดนั้นเลยก็คือขึ้นเครื่องผ่านเข้าเครื่องไป คนที่เขาแบบให้โหลดกระเป๋าถามว่าอันนี้จะไปประกวดเหรอครับเขาถามเดียเดียบอกว่าเปล่าค่ะไปรำถวาย แล้วเราก็ตั้งใจจริงๆแหละคือมันบอกไม่ถูกรู้สึกว่ามีความผูกพันกับละครเรื่องนี้มากด้วยความที่เราเป็นคนเชื่อในเรื่องของพญานาคอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราทำทุกอย่างด้วยความเชื่อแหละค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างราบรื่นนะในความรู้สึกของเดียคือเป็นละครที่ค่อนข้างยากมีหลายอารมณ์แล้วก็ฉากเออทุกอย่างอากาศร้อนลงไปในถ้ำอย่างเงี้ยค่ะคือมันดูยากลำบากหมดเลยแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะมันบอกไม่ถูกเราอิ่มเอมใจที่ได้ทำอาจจะเพราะว่าบรรยากาศกองน่ารักแล้วก็นักแสดงรายล้อมทุกคนคือน่ารักแล้วเป็นแบบเป็น family กันมากๆอืม